ถึงแล้วเวนิสแต่ยังไม่เห็นอะไรเท่าไหร่เลยทุกคนเพราะว่ามันมืดตอนนี้สี่ทุ่มกว่าแล้วอะ เดี๋ยวเราต้องเดินไปที่ที่พักอีกประมาณสามสิบนาทีนะ มีแท็กซี่เรือด้วยทุกคน แท็กซี่เป็นเรือ ป้ายเขียนว่าแท็กซี่อ่ะ โอ้ แปลกใหม่ ที่นี่อ่ะทุกคนเป็นดินแดนในในฝันของบิวเลยนะคือแบบเคยเห็นตั้งแต่ตอนเป็นเด็กอ่ะตอนอยู่แบบมัธยม เห็นในเอ่อสมุดเออเห็นในห้องสมุดมันจะมีหนังสือแบบท่องเที่ยวอ่ะแล้วมันก็มีรูปเวนิสอ่ะแล้วคือแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเมืองอะไรอ่ะทำไมมันแบบ ทำไมมันสวยอย่างงี้มันทำไมมันส้มอย่างงี้ทำไมมันมีน้ำด้วยอย่างเงี้ยคือรู้สึกแบบว่า รู้สึกตั้งแต่ตอนนั้นว่าโหสักวันอ่ะฉันต้องไปที่นี่ให้ได้อะไรเงี้ยแล้วเราได้มาแล้วอะ <laughs> รู้สึกตื้นตันอะ ระบบที่นี่นะคะเขาจะใช้เรือเป็นแบบพาหนะนะเขาไม่มีถนนทุกคนแต่ว่ามันจะมีพื้นผิวที่เป็นแบบว่าลานของบ้านเรือนอะ ก็เดินได้ แต่ว่าส่วนใหญ่อะพวกสัญจรตามซอกตามซอยต่างๆจะไปนู่นไปเนี่ยเขาก็ขึ้นเรือไปกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราลองขึ้นเรือแท็กซี่กัน
ว้าว
<laughs> ใช่เหรอ อ๋อนี่เป็นเรือเมทุกคน เป็นสถานี เรือเมซื้อตั๋วที่นี่ เอ้ยเจ๋งอะมีเรือเมอะ มันมีเรือเมด้วยทุกคนเหมือนรถเมอะแล้วที่นี่ก็เป็นเรือเมอะอุ้ยดูแบบ ดูแบบแปลกใหม่ดีอะเดี๋ยวต้องลองขึ้นต้องลองขึ้น โอ้ คือรู้สึกว่า ตัดสินใจไม่ผิดนะที่พักที่นี่ สองคืนนะเราจะได้เที่ยวที่นี่แบบเต็มเต็มวันอะ ไม่งั้นอะพรุ่งนี้เราก็ต้องรีบออกอะ นี่คือสะพานขึ้นข้ามนะแต่ละโคกแต่ละโคกก็คือสูง ในซอกในซอยยังมีคนเดินเต็มซอยเลยอะทุกคน ตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มครึ่งแล้ว เขายังไม่หลับไม่นอนกันนะ ตรงตรงข้างแม่น้ำใหญ่เมื่อกี้ คนยังขวักไขว่ยังเต็มอยู่เลยอะที่เขาบอกว่าคนอิตาลีแบบ กินดึก แล้วก็ สังสรรค์เออแบบ คือกินมื้อเย็นอะดึกเนี่ย ก็คือแบบมีความคล้ายๆประเทศไทยเหมือนกันนะ ถึงแล้วค่ะทุกคนห้องในเวนิสของเรา โอ้โหถึงสักทีทุกคนเดินมาประมาณสามสิบกว่านาทีนะก็จะถึงแล้วบอกตรงว่าไม่ไม่มีทางหาเจอโคตรซิกแซกซิกแซกแบบโคตรมหาซิกแซกเลยทุกคนคือต้องปักหัวใจไว้เลยนะเพราะมันอยู่ตรงไหนเพราะเชื่อไหมเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวแบบ
หลง
หลง เนี่ยทุกคนนี่ห้องนอนใช่ไหมเดินออกมาก็จะมีห้องน้ำอยู่ข้างนอกอย่างนี้ เนี่ยมันเหมือนเป็น
แค่
renovate เนี่ยดูผนังผนังเป็นผนังพลาสติกเนี่ย เหมือนเขาเอามา
ไม่ใช่เขาเป็นไอ้ฝ้านั่นแหละ
เออแหละเหมือนเขาเอามาแบบ ใส่อะ ห้องยังดูใหม่อยู่เลยนะ แต่ว่าห้องแปลกๆ แล้วคือห้องเนี้ยคือราคา สามพันสี่ร้อย บาทต่อคืนนะคะ อันนี้คือถูกที่สุดใน ในวีนี้แล้วอะถูกที่สุดในเวนิสแล้วอะ ก็เลยได้แบบ
อย่างนี้แหละ
ลึกลับอย่างนี้แหละ คือมันก็จะไม่ได้อยู่ใน location ที่ดีอะ มันก็จะอยู่แบบลึกลับซับซ้อนแบบเนี้ย
ปกติเท่าไหร่
คือ สามพันสี่ร้อย คือสตาร์ทอะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเฉลี่ยกลาง
เฉลี่ยก็ประมาณห้าหกเจ็ด
ๆเออ
ถ้าถ้าถ้าประมาณแบบหกเจ็ดพันอย่างเงี้ยเยอะเลย ก็จะเยอะ Good morning ค่ะ ที่เวนิสทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในร้านอาหาร ใจกลางกรุงเวนิสนะคะ ตอนนี้เราจริงๆอ่ะ เมื่อเช้าอ่ะเราไปสั่งพิซซ่ากินมาเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้เราก็เลยย้ายร้านนะคะ มากินละมากินกาแฟกันที่นี่นะ นี่เลย นี่ สั่งเป็นลาเต้ ร้อนสองแก้วนะ อันนี้เป็นทีรามิสุนะคะ บุ๊กบอกว่าเป็น signature ที่นี่เหรอ
มันเป็นขนมประจำชาตินั่นแหละ
เป็นขนมประจำชาติก็เลยอยากลองกินดูนะ เราเริ่มต้นวันด้วยประมาณสิบโมงครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือร้อนมากเลยทุกคนนี่ ยังไม่ได้เดินไปตรงที่เป็นเอ่อสะพานแล้วก็มีแบบ แม่น้ำเลยอะแต่ว่าเมื่อคืนน่ะเดินผ่านมาแล้วใช่ไหม แต่ว่าเช้านี้ยังไม่ได้เดินไปเลยเพิ่งออกจากโรงแรมมาแล้ว อันนี้เป็นร้านอาหารอยู่หน้าโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศแถวๆนี้ให้ดู นี่ นี่เดี๋ยวลองชิมทีรามิสุ มันจะเป็นครีมครีมข้นมาก เหมือนกาแฟเลยทุกคน อร่อยดี เมื่อคืนอะเดินมานะซ้ายขวาซ้ายขวาเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือแบบไม่มีทางเชื่อไหม คือไม่มีทางจำได้ว่า อยู่ไหนต้องปักหมุดไว้ คือว่ามันมันยากมากมันหลายซอกหลายแซกนี่ เส้นทางเนี่ยหน้าตาเหมือนกันด้วยนะแต่ละแต่ละรูอ่ะหน้าตาก็คล้ายๆกัน นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไป โบสถ์อีกแล้วนะคะไปวิหารไปโบสถ์ ของเขาจุดไฮไลท์จุดถ่ายรูปนั่นเอง ของที่ระลึกเดี๋ยวเราจะต้องซื้อเรือแบบนี้ แต่ว่าเราจะซื้ออันเล็ก <laughs> เอาไว้ตั้งโชว์ แก้วน้ำจิ๋วก็สวย มันเป็นสไตล์อิตาลีใช่ไหมแก้วอย่างเงี้ย
ที่ร้านอาหารเมื่อกี้ก็ใช้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
เออ มุมถ่ายรูปมีเยอะมาก โอ้ หอนี้ใหญ่มากทุกคน โอ้ลานตรงนี้คือกว้างมากแล้วก็เต็มไปด้วยแบบ เอ่อสถาปัตยกรรมแบบสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โบสถ์นี่สวยมากเลยอ่ะไม่น่าแบบว่าก่อสร้างตรงนี้เลยอ่ะ เขาแกะสลักอะไรได้สวยมาก ตอนนี้บิวยืนอยู่ หน้าของวิหารซันมาโก้แล้วนะคะนี่ยิ่งใหญ่สวยงามมากสมคำล่ำลือเลยอันที่นี่นะคะเป็นสัญลักษณ์ของเวนิสเลยนะคะทุกคนวิหารนี้จะตั้งอยู่ใกล้ๆกับหอ อันนี้คือหอระฆังนะดูสูงมาก ที่นี่ก็เป็นหอระฆังของวิหารซันมาโก้นะคะวิหารนี้นะคะสร้างขึ้นเพื่อเก็บกระดูกของนักบุญมาโก้นะนักบุญมาโก้ก็คือคนที่ไปเผยแพร่ศาสนาคริสต์นะคะที่อียิปต์ ส่วนหอระฆังด้านหลังนี้นะคะหอระฆังด้านหลังนี้เป็นหอระฆัง ขนาดสูงที่สร้างขึ้นพร้อมๆกับวิหารนี้เลย เขาเอาไว้ในการแบบว่า ใช้ตีระฆังเรียกคนมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาสูงมากสูงมากๆแล้วก็สวยมากเป็นแลนด์มาร์คของ นักท่องเที่ยวเลยนะคะ โอ้มุมนี้สวยมากทุกคนเขาแกะเขาแบบมีการแกะสลักแบบละเอียดอ่อนอะ ด้านหลังนี้มันจะเป็นแบบทะเลแล้วนะทุกคนมันจะเป็นแบบออกออกไปข้างนอกเมืองละมันจะเป็นเหมือนทะเลอะล้อมรอบเวนิสใช่ไหมอันเนี้ยคือส่วนข้างนอกละเห็นไหมทะเลมันจะกว้างมากมันไม่ใช่ในซอกในซอยบ้านเรือนละ นี่ทุกคนด้านหน้านี้คือสะพานถอนหายใจนะคะเขาเรียกว่าสะพานถอนหายใจเพราะว่ามันเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่าง ระหว่างคุกกับ
วัง
วัง ตรงเนี้ยเป็นวังฝั่งเนี้ยวังฝั่งเนี้ยคุก ก็คือเขาจะเอาคนคุกอะเดินข้าม เอ้ยไม่ใช่เอาคนที่โดนตัดสินจากวังเนี่ยเดินข้ามมาคุก ก็เขาเรียกว่ามันจะเป็นสะพานสุดท้ายที่นักโทษจะได้เห็นอากาศภายนอก ก่อนที่จะไป จองจำอยู่ในคุกนะคะเขาก็เลยตั้งชื่อว่าสะพานถอนหายใจ เฮ้ออย่างเงี้ยหนึ่งครั้ง คนมหาศาลมากทุกคน เมืองเวนิสนี้เป็นเมืองที่เก่าแก่มายาวนานกว่า หนึ่งพันหกร้อย ปีแล้วนะคะทุกคนตั้งแต่สมัยจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์แล้วนะเมืองนี้นะคะอดีตนะคะเคยเป็นศูนย์การค้าของ ยุโรปกับตะวันออกกลางแล้วก็เอเชียด้วยนะคะก็มีความมั่งคั่งมากในยุคนั้นนะ พื้นผิวที่เรายืนกันอยู่นะด้านล่างอ่ะเป็นไม้นะคะทุกคนโดยเขาเอาไม้สนไม้โอ๊กอ่ะปักเข้าไปในดินเลนดินเลนดินโคลนแล้วปักปักปักทีๆให้มันแน่นๆเนาะแล้วจากนั้นเขาเอาหินอะวางทับอีกทีหนึ่งพอหินวางทับอีกทีก็เอาดินเอาหินเออเอาดินมาทับอีกแล้วก็สร้างเป็นอาคารบ้านเรือนบนไม้ทุกคนโคตรทึ่งนั่นคือภูมิปัญญาของคนยุคนั้นนะคะด้านสองข้างทางเนี่ยทุกคนเป็นช็อปหมดเลยนะช็อปต่างๆแบรนด์เนมเอ่ยกระเป๋ารองเท้าแว่นตา ของที่ระลึก แก้ว ทุกอย่าง แล้วก็เย็นด้วยเดินตรงเนี้ยดีกว่าไปอยู่ตรงเมื่อกี้เมื่อกี้คือแดดเปรี้ยงเลย ตรงนี้มันแบบมีอาคารอะบัง นี่คืออุปกรณ์กันร้อนนะคะ <laughs> โคตรร้อน เวนิสเดือนมักเอ้ยเดือนมิถุนา ทั้งหมวกนะหมวกใบใหญ่และก็ แว่นตาครบ บุ๊กก็ไปได้แว่นตามาหนึ่งเนี่ยรู้ไหมว่าเป็นแว่นตาที่ถูกที่สุดตั้งแต่ดูมาในยุโรปอันนี้คือแค่สิบยูโรนะปกติคือจะอยู่ที่ประมาณ
โอ้ไปเข้าปั๊มอ่ะ
ถ้าเข้าปั๊มน้ำมันอะ
สองพันอ่ะที่สวิตอ่ะ
ใช่ถ้าเข้าปั๊มน้ำมันจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาท แต่อันนี้คือประมาณสี่ร้อยถือว่าถูกสุด สะพานโค้งสีขาวแห่งนี้นะคะเป็นสะพานหินอ่อนสะพานถาวรแห่งแรกของเวนิสนะคะเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะมันจะเป็นแต่สะพานไม้อันนี้เป็นสะพานอิฐสะพานปูนนะคะแห่งแรกเลยแล้วก็มีโค้งเดียวด้วยนี่โค้งโค้งแบบข้ามแม่น้ำอ่ะโค้งเดียว ตอนนั้นนะเขาก็จะเถียงกันว่าแบบทำไมเราไม่ทำหลายๆโค้งเพื่อไม่ให้มันแบบยุบตัวแล้วพังอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายนะเขาก็ทำโค้งเดียวแล้วมันก็อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้นะทุกคนอันนี้คือสร้างตั้งแต่ปีคศประมาณคศหนึ่งพันหกร้อยแล้วค่ะก็จนถึงตอนนี้ก็ประมาณ
สี่ร้อยปี
สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าปีนะคะทุกคน คนมาถ่ายรูปเยอะมากเพราะว่าเป็นสะพาน ในด้านประวัติศาสตร์ด้วย เราเดินขึ้นมาบนสะพานมาถ่ายรูปกัน โหทุกคนมุมนี้สวยมากคือแบบบ้านเรือนสวยมาก ดูดิด้วยบรรยากาศแบบเรือต่างๆ ขวักไขว่แบบนี้มันสวยเลยอะ ทุกคนอันนี้เป็นแท็กซี่เรือนะ แท็กซี่เรือที่ว่าเราจะนั่งไปไหนก็ได้อะ รอบรอบเวนิสเนี่ย ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นเรือเม เหมือน เหมือนรถเมนั่นแหละทุกคน นี่ เป็นเรือเมเรือโดยสารนะคะ ราคาก็จะถูกกว่าแท็กซี่เนาะ หากใครจะนั่งเรือไอ้กอนโดล่าใช่ไหม
กอนโดล่า
กอนโดล่านะคะทุกคนเก้าสิบยูโรนะ คือ แพงมาก เราไม่นั่งแล้วเราจะนั่งเรือเมแล้วกัน ลองนั่งเรือเมดู นั่งเรือเมล์ดีกว่า แผนผังของเรือนะโคตรงงนิดหน่อยทุกคน ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เราก็ดูว่าตรงเนี้ยมันรับสายอะไรบ้าง มันมีหนึ่งสอง N A อย่างเงี้ย ตรงเนี้ยที่จอดอะแต่เราอะจะไปนี่ เราดูปลายทางก่อน เราจะไปอันนี้ซาลูตี้นี่ ดังนั้นซาลูตี้มันจอดแค่เลขเส้นสีดำเราก็ต้องขึ้นสายหนึ่งมางี้ งี้ โอเค ตรงนี้จะเป็นอาคารท่านะคะ เราซื้อหมายเลขหนึ่งเราก็ต้องมารอตรงนี้ เรือมาแล้วทุกคน นี่ คนลงละ อันนี้เรากำลังรอขึ้น ตัวนี้ เอ่อเก้ายูโรเนาะ
เก้าจุดห้า
เก้าจุดห้า ยูโรใช้ได้ครั้งเดียวนะคะ ใช้ได้รอบเดียว มันจะมีแบบเหมารายวันด้วยนะ ถ้าวันหนึ่งอะเท่าไหร่นะ ยี่สิบห้า
อ่ายี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ยูโรนะคะ แบบราคาเหมาแบบขึ้นตลอดอะ
ทั้งวัน
ทั้งวัน มีแบบหนึ่งวัน สองวันด้วย สามวันก็มี นี่ ข้างใน ข้างในเรือทุกคน มาแล้ว เข้ามาแล้ว นี่ ถึงแล้วทุกคน นี่ สิ่งที่เราจะมาดูนะคะ วิวด้านหน้าโบสถ์นะคะ ความสำคัญนะคะ โบสถ์แห่งนี้นะคะ ก็คือเป็นโบสถ์ที่สร้างเพื่อถวายพระแม่มารีนะคะ ทุกคนในช่วงปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะคะ ที่เวนิสประชากรเป็นโรคระบาด น่าจะเป็นกาฬโรคนะ คาดว่าจะเป็นกาฬโรค แล้วทำให้ผู้คนตายไปหนึ่งในสามของประชากรเลย ทีนี้เขาก็เลยบูชาพระแม่ พระแม่กาลี พระแม่มารี <laughs> บูชาพระแม่มารีนะ บอกขอพรนะคะ ว่าถ้าหายอ่ะจะสร้างโบสถ์แห่งนี้ให้นะ ทีนี้สุดท้ายโรคนั้นก็หายเนาะเขาก็เลยสร้างโบสถ์แห่งนี้นะคะ เป็นการขอบคุณพระแม่มารี นั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในโบสถ์กันนะคะ
แปดยูโร
เราถ่ายแค่ตรงนี้ก็ได้นะ เราไม่เข้าแล้ว ตอนนี้เวลาสองทุ่มนะทุกคน คือมันไม่มีแดดแล้ว แล้วมันก็เลยแบบว่าเดินเล่นสบายเลยเหมือนช่วงเย็นของบ้านเราอ่ะ นี่ร้านนี้ยังไม่เคยเดินมาเลยทุกคน อืมร้านนี้ก็สวย แล้วก็มีหอนาฬิกาตรงนี้ด้วย ข้างหลังเรา เราจะอยู่ที่เวนิสแค่วันนี้ เราจะได้เที่ยวแค่วันนี้เท่านั้น แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ เราก็จะออกตั้งแต่เช้าเลย เพราะว่าเราจะไปเมืองต่อไปนะคะ ก็วันนี้ถือว่าได้เที่ยวเวนิสแบบทั้งวันแหละ ก็คุ้มค่าแล้ว พอตกเย็นอะทุกคนคนมันก็เริ่มน้อยลงนะคะ บางคนอะเขามาเที่ยวเวนิสแค่ one day trip เท่านั้น ก็คือเอารถ บางคนก็เอารถจอดไว้ฝั่งนู้น แล้วก็ข้ามมาเที่ยว อ้อลืมบอกว่าฝั่งเวนิสอ่ะก็มีที่จอดนะ แต่ว่าที่จอดอ่ะเช็คมาราคาแพงมาก ประมาณ สี่สิบ ยูโรต่อคืน ได้เลย ก็ ถ้าใครจะเอารถมานะคะ แนะนำว่าจอดฝั่งแผ่นดินใหญ่ดีที่สุด เหมือนเรานั่นแหละ แล้วก็ ขึ้นรถ บัสหรือว่ารถไฟ มานะ ร้านต่างๆเริ่มปิดกันหมดแล้วอ่ะ เริ่มแบบ วังเวง ดูดิ ไม่มีคนแล้วอ่ะ ตามซอกอ่ะ เมื่อคืนอ่ะเดินมาประมาณสี่ห้าทุ่มอ่ะ ประมาณห้าทุ่มกว่า โอ้โห เริ่มมันมีความรู้สึกแบบว่าวังเวงน่ากลัวอยู่นะ แต่ว่ามันยังพอยังดีที่แบบอย่างน้อยบางทีมันก็จะมีคนสวนมาคนสองคนสามคนเงี้ย โล่งเลย ถนนโล่งเลยตอนนี้ มีคนอยู่นิดหน่อย โซนนี้เหมือนจะเป็นพวกแบบ บ้านคนนะ มันไม่มีแบบช็อปอะ คนที่นี่ก็มีเหมือนกันนะ หอเอน <laughs> นะมันเอียงอะ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูใกล้ๆ นี่มันหอเอนปีซ่าเลย นี่ ที่นี่นะคะก็เป็นโบสถ์เก่าแห่งหนึ่งนะในเวนิสนะคะ ในเวนิสเนี่ยมีโบสถ์เยอะมากทุกคนมีโบสถ์มีหอนาฬิกาหลากหลายมากนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในโบสถ์ หนึ่งโบสถ์นะคะ ของคนเวนิสเนาะส่วนนี้ก็เป็นหอนาฬิกานะ แต่ว่าหอนาฬิกานี้มันเอียงคน มันถ้าจะทรุดอะแผ่นดินมันถ้าจะแบบเอ่อพื้นใต้ใต้ใต้พื้นอะมันถ้าจะทรุดเนาะมันก็เลยเอียงแบบนี้ อ๋อย่านนี้จะเป็นย่านร้านอาหารเลยทุกคน จริงๆร้านอาหารอะมีประปรายเลยนะ คือมีแบบเรื่อยๆ พบเจอได้เรื่อยๆ ตามซอยต่างๆ แล้วก็แล้วก็ในส่วนของมุมถ่ายรูปนะคะ เราสามารถมาถ่ายรูปได้ทุกมุม ทุกมุมของเวนิสเลยที่มีแบบ น้ำตรงนี้ <laughs> ใช่ไหมทุกสะพาน
ทุกสะพานถ่ายได้หมดเลย
ใช่เราสามารถถ่ายได้ทุกทุกที่ เพราะว่ามันก็ได้ได้ feel ทั้งหมด ประมาณสามทุ่มแล้วค่ะทุกคน นี่เริ่มเปิดไฟละ เริ่มมืด ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในย่านนี้แหละ ราคาพิซซ่า ราคาพิซซ่านะคะ ในเวนิสนะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบแปด ประมาณ range นี้นะ สิบถึงสิบแปด ยูโร ถือว่า ราคาไม่แรงมากนะทุกคน คือ สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี้ยเยอะ มีเยอะ ก็เลย ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเข้ามากินพิซซ่าแล้วก็สักหน่อย สำหรับวันนี้ มาแล้วอาหารคืนนี้ของเรานะ พิซซ่านี่เท่าไหร่เก้า
เก้า
เออนี่เก้าเองถูกส่วนอันเนี้ยแพงหน่อยเท่าไหร่สิบห้า
สิบ สิบสี่สิบห้าเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
เออสี่สิบห้าชิ้นเล็กนิดเดียว พิซซ่านี่ใหญ่นะทุกคน อากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากจริงนะ แล้วก็ที่นี่เราจะเหมือนเป็นแหล่งรวมคนเอเชียแหละคนเอเชียมีหลายคนกว่าทุกที่ที่เราไปนะคะ ว้าวทุกคนตรงนี้ตรงนี้ไง มุมที่เราเคยเห็น นี่บ้านนี้ติดป้ายเตือน ให้สี่ภาษาไปเลย ให้เงียบๆนี่ ตอนนี้นะบิวยืนอยู่หน้าอาคารฮอปบอยเฮาส์นะทุกคนมาเยอรมันเราต้องกินเบียร์ใช่ไหมอืม เขาบอกว่ามาที่เนี่ยจะต้องกินขาหมูคู่กับเบียร์มันถึงจะแบบได้บรรยากาศ เข้ากัน